เมี่ยงนะคะทุกคน เมี่ยงมังสวิรัติ นี่ ผักเน้นๆนะคะ อีกแล้วนะคะทุกคน ขอมาอีกแล้ว ชอบกินเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะทอดเต้าหู้นะคะ วันนี้ก็เต้าหู้กับไข่เหมือนเดิมแหละ เมนูเดิมๆ กินทีไรก็อร่อยทุกที <laughs> ทอดให้เหลืองเลยวันนี้ กรอบไปเลย คนชอบนะคะทุกคน เราก็ขัดไม่ได้ กินทำอะไรที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ค่อยยอมกิน ก็เลยจำเป็นนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน ไปเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเถอะ เพราะไม่รู้จะหาอะไรแล้ว <laughs> ลงไปทุกวันนะคะทุกคน ลงไปทุกวันก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกัน ลงบ่อยๆ แต่ไม่รู้จะบ่อยได้เท่าไหร่นะคะทุกคน เท่าที่เราทำได้นั่นแหละ ความสามารถเราก็มีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปหวัง <laughs> ที่จะได้เยอะๆเหมือนเขาเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะทุกคน ทำที่เราทำได้นี่แหละ ฝืนไปก็เหนื่อยเนาะ ไปทอดให้เหลืองเลย นี่เต้าหู้ทอดกรอบๆได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกัน ไปทำน้ำจิ้มกันค่ะทุกคน มา น้ำต้มสุก ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ทุกคน พักทิ้งไว้ให้เย็นละลายน้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้วก็เกลือด้วย ใส่พริกลงไป ตามชอบเลย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ มะนาว มะนาวก็ดูสีนะคะทุกคน สีมะนาวของเรานะคะ ไม่มีให้ซื้อขายนะคะ ไม่มีซื้อไปตลาดก็ซื้อไม่ได้นะคะ แบบนี้ เพราะว่าปลูกแล้วขายไม่ได้ค่ะทุกคน <laughs> สีบ่งามนะคะ เปลือกมันเป็นแนวสิ เปลือกเป็นสนิมหรือหยังเขาเอิ้นหยังบุ บ่สามารถขายได้เด้อ เพราะฉะนั้นอย่าไปหาอยู่ตลาดเด้อค่ะ แบบนี้บ่มี เขาเจ้าบ่ขายดอก <laughs> บ่งามเขาเจ้าบ่มาขาย เอาละ ถั่วโขกของเรา ใส่ลงไปเลย มันๆเด้อค่ะ หอมแล้วล่ะ แซ่บแล้ว บ่ได้ซิมก็แซ่บแล้ว ชิมแล้วนะคะทุกคน อร่อยแล้ว นี่ กินกับนี่นะคะ ไป กินกัน ไปหาผักมา ได้ผักมาแล้วนะคะทุกคน นี่ กินกับเมี่ยง แล้วก็นี่ มาค่ะ ลุยกัน แซ่บๆนะคะทุกคน นี่ อันนี้เคลสกาเลตนะคะทุกคน สีม่วงเลย ต้นเขายังไม่โต <laughs> เราก็เก็บมาได้นิดหน่อย ใส่เส้นลงไป ใส่ผักชีไทยลงไป แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไป อันนี้คำหน่อยๆ นี่ คำหน่อยๆ อื้อหือ ผักกาดขาวนะคะทุกคน แล้วก็ผักชี แล้วก็นี่เต้าหู้ เส้น จัด ยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ เดี๋ยวไปกินต่อนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ เต็มแขวเลย <laughs> phen khemmarat ค่ะ บ๊ายบาย